สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Arise Crossover นั่นเองนะครับวันนี้มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดมานะครับก็คือเป็น Winter Raid นะครับผมนี่อย่างที่ผมได้อยู่กันตรงนี้เลยนะครับก็เงื่อนไขในการ จะเข้าหรือว่าการจะเกิด dungeon ของเกาะเนี้ยนะครับ ค่อนข้างจะเหมือน ด่านแอนสุดๆนะครับก็คือว่าเมื่อมี dungeon เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นนะครับเหมือนแอนนะซึ่งแอนแอนไม่มีนะวันนี้ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ซึ่งตัวด่านตัวเนี้ยนะครับดัน dungeon เนี่ยนะครับจะเกิดทุกๆถ้าเป็นวันวันหยุดนะครับวันหยุดแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าจะเกิดทุกๆสิบ ศูนย์จุดอ่าศูนย์ ศูนย์จุดสิบแล้วก็ศูนย์ ศูนย์จุด สี่สิบนะครับจะเกิดทุกๆห่างทุกๆสามสิบนาทีนะครับซึ่ง อันเนี้ยคือวันวันหยุดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันปกตินะครับเหมือนจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับห่างกันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคน แล้วก็วิธีการเข้ามาด่านเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นรูปหิมะอยู่ข้างบนหัวตรงนี้เลยนะเหมือนเป็นสัญลักษณ์หิมะนะครับก็สามารถตามสัญลักษณ์มาได้เลยนะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะอยู่ใกล้ๆเกาะเอ่ออีอ่า อ่าด่านบีดนะครับเนี่ยใกล้ๆบีดกับไอ้ตรงโจโจ้นะอยู่อยู่อยู่ระหว่างกลางเลยนะเป็นเกาะแบบหิมะเลยเห็นง่ายๆนะครับ ซึ่งพอตอนเรามาถึงนะครับมันจะมีรูปวงกลมตรงเนี้ยเป็นสีแดงเหมือนพวก Red Gate อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ย Red Gate ตรงเนี้ยเข้าไม่ได้นะครับเป็นแค่แบบเหมือนเอาไว้ให้ดูเฉยๆว่าเอ้ยเกเอ่อ dungeon เกิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีมอนเนี่ยเต็มพื้นที่เลยนะทุกคนเต็มตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีบอสนะครับที่ผมเห็นนะคือจะเกิดตรงนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็บอสเนี่ยก็จะเกิดตรงนี้อีกหนึ่งตัวคือพอเราฆ่าตัวนี้ตายใช่ไหมตัวนี้ก็จะเกิดมาใหม่หนึ่งตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าผมไปตีตัวนู้นอะพอมันตายเสร็จปุ๊บมันโยมามันคือเขาโยกมาตีตัวนี้ต่อนะครับ ก็ เป็นอะไรที่แบบเออแปลกใหม่ดีนะครับ <laughs> เออคือยกยกด่านไว้ตรงนี้เลยนะเหมือนเหมือนเหมือนแบบเป็นแอนอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเหมือนเป็นแบบ dungeon แอนนะ ก็อันนี้คือการอัปเดตหลักๆนะครับที่อัปเดตมาในอัปเดต patch นี้นะครับผมซึ่งก็เสียใจด้วยมันไม่มีโค้ดนะครับ ก็ต้องบอกดักก่อนไว้ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็จะมีระบบใหม่นะครับเป็น gamepass ใหม่นะครับเป็น Extra Relic นะครับซึ่งจะเพิ่มสล็อตในการใส่ Relic ให้เราเป็นสองสล็อตนะครับ ส่วนสล็อตที่สามนะครับจะมาจากการที่ เราอัปเกรดกิลนะครับเพราะว่าตอนนี้กิลอัปเกรดเนี่ยก็จะมีเอ่อเป็น Extra Relic มาให้นะครับซึ่งมันก็จะบอกว่าเพิ่ม Maximum ใช่ไหม เอ่อในการใส่ Relic นะครับให้ Member ทุกคนนะอันเนี้ยนะครับก็ถือว่าอันนี้ผมยังคือกิลผมผมไม่ได้เป็นหัวกิลนะครับก็ยังไม่ได้อัพนะครับก็เดี๋ยวรอเขามาอัพน่าจะตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะตอนนี้มันมันตีสี่นะครับ ก็ต้องรออัปเดตนะครับแล้วก็จะมีพวกเล็กๆน้อยๆนะครับเช่น สมาชิกเนี่ย maximum ก็คือหกสิบห้าคนแล้วนะครับปัจจุบันนะ แเอ่อแต่ว่าทางตัวเกมก็บอกว่าเขาอยากให้ถึงหนึ่งร้อยคนนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่เป็น goal ของเขานะครับคือเป้าหมายของเขาอะจะให้ถึงหนึ่งร้อยคนนะครับเราก็จะมีอัปเดตที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกโอเคโอเคนะครับก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับของ เอ่อของตัวไอ้นี่ครับ ของตัว ผงนะครับผงอัปเกรดนะครับเอ้ยผง enchant นะครับเนี่ย คือปกติเนี่ยมันจะใช้สิบอันใช่ไหมสิบ สิบผงผงขาวเนี่ยนะครับแลกสิบผงฟ้านะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็ฟ้าไปแลกแดงก็สิบนะครับ ก็เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นตอนนี้อยู่ที่ห้านะครับผมจะพาไปดูนะ ก็คือมันจะอยู่ที่ห้านะครับ แป๊บนึงนะ ก็ใครจะแลกก็ขึ้นมาเนียนตามนี้ได้เลยนะทุกคน อ่าเข้ามาปุ๊บใช่ไหมเหมือนตอนที่เราเปลี่ยนคาร์ดนั่นแหละนะครับ ปุ๊บอ่าเราก็สามารถเข้ามาแลกได้แล้วนะครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะพิเศษนิดนึงนะทุกคนก็คือเขาเนี่ยจะมีแบบอุ้ยกดคูณอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยคูณห้าคูณสิบคูณหนึ่งร้อยนะครับเพื่อกดแลกแลกได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ยนั่งกดย้ำทีละอันแล้วนะครับไอ้ระบบเนี่ยผมอยากให้เอาเข้ามาอยู่ในไหนรู้ปะ อยู่ในซื้ออาวุธอะ <laughs> เออแต่ว่าไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองวิ่งไปดูหน่อยก็ได้นะครับว่ามันมันเผื่อเขาเอาเข้ามาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ยังไม่มั่นใจนะ ไหนดูซิมีไหม ไม่มีนะครับเดี๋ยวเอ้ยมีมีมีนะครับมาแล้วนะครับเอ่อซื้ออาวุธสิบชิ้นร้อยชิ้นพันชิ้นก็ว่าไปนะทุกคนก็ถือว่าโอเคครับเป็นการปรับปรุงที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ยังมีปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับนิดเดียวนิดเดียวจะหมดแล้วนะครับก็คือเลเวลนะครับจากตอนแรกตันหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทุกคน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อัปเดตไม่ได้เยอะไม่ได้ข้ามขั้นไม่ได้มีเกาะใหม่เลยทุกคนแต่ว่าก็เป็นอัปเดตที่ค่อนข้าง ช่วยผู้เล่น ที่เป็นผู้เล่นใหม่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าการปรับอัตราการ drop หรือว่าอะไรต่างๆมันมีผลค่อนข้างเยอะกับผู้เล่นใหม่นะครับผมแล้วก็พวก multi multi เอ่อ multi ในการซื้อเออเปลี่ยนแบบเออจำนวนคูณในการซื้อเนี่ยก็ก็คือลดอาการปวดหัวของผู้เล่นที่ต้องนั่งคีคี บ่อยๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมานั่งลุ้นกันนะครับว่าไอ้ New Relic เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอันไหนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะคืออะไรนะทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ย ก็ยังไม่มีใครได้เหมือนกันนะครับคือเกมมันเพิ่งมานะครับก็ยังไม่มีใครได้แล้วก็ ตัวของ เอ่อดาบก็ยังไม่รู้ว่าจะแรงสักแค่ไหนเพราะว่ามันอัปเกรดข้ามขั้นไปทุกคนคือแบบปกติไออย่าง B อันเนี้ยนะครับมันอยู่ที่ หกร้อยใช่ไหม คิว เอ นะครับอันเนี้ย B Epic นะครับอยู่ที่สี่ร้อย Mythic มันจะเท่าไหร่ล่ะครับ ถ้า B Mythic ขึ้นไปอยู่ที่แปดร้อยเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับรับได้นะครับ เนี่ยอันนี้ผมจะพาไปดู Red Gate เกิดพอดีนะครับเนี่ย Red Gate เกิดทูอ่าตอนนี้ตีสี่สี่สิบนะครับ Red Gate เกิดพอดีละ เนี่ย Red Gate อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบอสกันนะเอา <laughs> นี่นะพอเราเข้ามาทุกคนเนี่ยเนี่ยตรงเข้ามาเนี่ยมันจะมี red gate เนี่ยแดงๆเงี้ยเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่มีอะไรข้างในนะ ไม่ต้องเข้าไปนะครับ ไม่ต้องพยายามเข้านะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บใช่ไหม มันก็จะมีนี่แหละครับ บอสหนึ่งตัวนะครับ นี่ หน้าตาแบบน่ารักน่ารักเงี้ยนะครับหนึ่งตัว แล้วก็จะมีพวกลูกน้องกระจอกกระจอกนะครับ แต่ว่าเราต้องตีบอสตัวนี้ให้ตายก่อนนะ เลือดก็ประมาณไม่เยอะครับ ประมาณ สามสิบสอง เอส เอ็กซ์ นะ สามสิบสอง เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็ตึงๆอยู่นะครับ ส่วนตัวนู้นนะครับ ถ้าตีเสร็จเนี่ย มันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ เอส นะครับ เอ้ย S เอ่อ เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็ตึงเปรี้ยนะครับ ถ้าไม่มีใครมาช่วยตีผมบอกเลยว่าหนาวนะครับ <laughs> ก็ลาไปด้วยการตีบอสนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดี